สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่าย ชาแนลนะครับ มื้อนี้กบอ้วนมาย่างปลานิลกินนะครับ นะครับ ย่างปลานิลกินนำกันเด้อครับ ย่างเหลืองๆ ครับ เนี่ยครับ ย่างสูตรเด็ดของกบอ้วนนะครับ เนี่ยครับ โอ้ย กบอ้วนเนี่ยหมักก่อนนะครับ เนี่ยครับ หมักเครื่องนี่นะครับ นี่นะครับ มาครับ ย่างกินนำกันเด้อ เหลืองๆ ครับ นะครับ ทาไปเรื่อยนะครับ นะครับ เอาเหลืองๆ เลยนะครับ นะครับ ย่างปลานิลสูตรเด็ดกบอ้วนนะครับ กบอ้วนก็จะหมักเครื่องต่างหากมาทานะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ นะครับ ลำตะไคร้นะครับ ลำตะไคร้มาทานะครับ ทาไปเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ อยู่กับเตาใบใหม่นะครับ เตาใบใหม่ครับ ซื้อใหม่นะครับ เตาใบนั้นไปแล้วนะครับ นะครับ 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 กบอ้วนก็สิเก็บมันไว้ดีนะครับ เพราะว่าเตาใบนี้ก็เฮ็ดคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับ นะครับ มาหลายคลิปแล้วนะครับ เพราะว่ากบอ้วนก็สิปลดระวางนะครับ นี่ครับ นะครับ <laughs> ครับ นี่ครับ ซื้อใหม่นะครับ นะครับ ถอยเตาใหม่ครับ มื้อนี้ก็เลยฉลองเตาใหม่ มื้อนี้ลูกชายก็เลยว่า โอ้ อยากกินย่างปลานิลแต่พ่อนะ กบอ้วนก็เลยจัดการให้นะครับ เหลืองๆ เลยนะครับ นะครับ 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 เดี๋ยวนะครับ ปิ่น ขอปิ่นกันนะครับ โอ้ ทางนี้เดี๋ยวใหม่นะครับ นะครับ ไฟแฮงหมดนะครับ นะครับ ทาไปเรื่อยๆ ครับ อย่ามันติดครับ มันติดไม้นี่นะครับ ไม้มันติดนะครับ นะครับ เหลืองเลยนะครับ นะครับ เหลืองนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ นี่นะครับ ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ เอาเหลืองๆ เลยนะครับ แห้งๆ เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ครับ ไฟอาจจะแห้งหมดนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ นะครับ ครับ ฉลองเตาใหม่นะครับ มื้อนี้ครับ ฉลองเตาใหม่เด้อครับ นะครับ นะครับ ย่างเหลืองครับ นะครับ หมักสูตรเด็ดนะครับ วันนี้ครับ วันหมักนะครับ นะครับ เตาใบเก่ากับปลดระวางนะครับ นะครับ <laughs> เตาใบเก่าแล้วครับ นะครับ มาพบกับเตาใบใหม่แล้วครับ นะครับ นะครับ ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ กรอบเลยครับ นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ มาเลยครับ นะครับ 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 ย่างแฮงเลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ย่างไปเรื่อยเด้อครับ ย่างไปเรื่อย <laughs> เดี๋ยวครับ เตาใบใหม่ครับ เตาใบเก่าปลดระวางแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ คือกบอ้วนก็สิเก็บไว้ คือกบอ้วนนี่คลิปมาหลายคลิปแล้วเด้อครับ ต้องเก็บไว้แล้วครับ นะครับ นะครับ ได้เตาใบใหม่แล้วครับ ซื้อใหม่เด้อครับ เนี่ยครับ เนี่ย ย่างเลี้ยง เอา ย่างเลี้ยงเลยนะครับ กรอบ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  ครับ นะครับ ถ้าผู้ใดคิดยากว่า โอ้ สิกินจั่งใดปลานิลให้มันแซ่บนะครับ ก็คือเฮ็ดแบบกบอ้วนแล้ว แล้วก็ตำแจ่วส้มเด้อครับ นะครับ ลองพลิกดูๆนะครับ นะครับ หอมแล้วเด้อครับ บัดนี้ครับ หอมแล้วเด้อครับ ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ